โอ้ยอยากให้เสียงมันดังๆกว่านี้
ดูแม่บ้านนะครับนี่ดูปลาผม ดูปลาผมดิมองเห็นปะ
อยากได้โบบายกันหนึ่งอะ
หมา นี่ผมเลี้ยงปลาสวยงามไว้ในอ่างนี้หมามันลงไปเล่นน้ำตัวนี้ลงไปนี่ลาเต้ลาเต้นี่อันนี้ นี่แม่บ้านซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรนะเกด โมบายนี่เขาเรียกโมบายที่ผมติดไปนะมีคลิปด้วยผมมีคลิปติดโมบายด้วยนะเสียงเพราะมากเลยอ่ะเดี๋ยวฟังเงียบผมจะเงียบฟังเดี๋ยวผมถอดไมค์ให้เอาไมค์ไปจ่อ
Okay.
สุดยอดครับเสียงมันเพราะมากเลยใช่ไหมพอแล้วปะเราไปเข้าเรื่องกันนี้เราไปดูมันดูกล้วยไม้หน่อยหนึ่งบ้านผมกล้วยไม้เยอะนี่ เยอะมากอันนี้ มันคือสิงโตสิงโตรวงข้าวนี่สิงโตรวงข้าวอันนี้เอื้องมะลินี่เอื้องมะลิเอื้องมะลิเอื้องมะลิมีช้างด้วยนะถ้าผมมีช้างด้วยอ่านี้มันคือช้างช้างกระดาษของป่าครับก็จะมาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยสวยนี่มันเขาเรียกว่าอะไรกระเช้าสีดานี่ครับข้างบนก็เป็นช้างเต็มเลยนี่ผมซูมให้ดูนี่เป็นช้าง เยอะมากส่วนมากเป็นของป่าหมดเลยครับซื้อจากในป่าพอดีไปแถวชายแดนมานี่ครับนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเอื้องผึ้งอ่านี่เอื้องผึ้งเอาดอกสีเหลืองสวยมากซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีโควิดนะครับผมก็ไปบ่อยชายแดนพม่าเขมรอะไรเงี้ยไปซื้อของพวกนี้มาจากชายแดนด่านสิงขอนด่านช่องจอมอะไรเงี้ยด่านเจดีย์สามองค์เงี้ยไปตามด่านชายแดนพม่าที่มันมีของชาวบ้านเขาแบบมาขายไว้ไงนี่ ไอ้กุหลาบนี่จากภูเขานครนายกกุหลาบอันนี้กุหลาบเรียกกุหลาบเข้าเรื่องนี่ครับปลูกมันปลูกมันคือพอดีผมกำลังอยู่ในขั้นศึกษาครับวันนั้นผมไปโคราชที่สวนสวนมันสวนหนึ่งชื่อว่าสวนของพี่ศักดิ์แล้วกันแกชื่อพี่ศักดิ์ที่โคราชแกก็ผมก็ขออนุญาตแกครับพี่แกอนุญาตให้เข้าไปดูผมก็ขี่รถไปดูที่โคราชที่อำเภอโคกกรวดนี่ครับพี่แกก็ให้มาลองเอามาลองเสียบดูก่อนนะครับผมมาเสียบแล้วมันก็ขึ้นเลยครับมันก็ฟื้นแล้วนะเนี่ยผมทดลองอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระถางเนี่ยผมแบ่งออกเป็นห้ายอดนี่ผมหักหักยอดมาอีกหักยอดมันออกเพื่อจะแบ่งไปเนี่ยแบ่งไปแบ่งไปเป็นตอนะครับไม่มียอดมันก็ขึ้นนะเนี่ยดูดิมันก็ขึ้นละเนี่ยครับผมให้ดูใกล้โฟกัสมาอ่ามันก็จะประมาณนี้เพื่อให้เพื่อนๆเห็นใช่ปะมันเป็นยอดๆแทงขึ้นมาเนี่ยผมชี้ดูนี่นี่มันแทงขึ้นมาแล้วนี่ฮะแทงขึ้นมาแล้วไม่มีใบก็ขึ้นนะมีแต่กิ่งฮะผมก็กิ่งไปเสียบดูมันก็ขึ้นละนี่มันก็ขึ้นแล้วครับฟื้นละนี่ก็เหมือนกันมันเริ่มแตกต่างมาแล้วนี่ครับตรงนี้แล้วก็รดน้ำมันทุกวันนะครับหลังจากที่เสียบมันก็ขึ้นละอันนี้พันธุ์ที่พี่แกให้มาลองเป็นเพอร์เพอร์ครับเขาบอกพันธุ์เพอร์เพอร์เพอร์มันม่วงมั้งเรียกมันม่วงหรือเขาเรียกเพอร์เพอร์แหละผมเรียกไม่ถูกน่าจะเรียกแต่หลักคือเขาเรียกมันคือมันม่วงอ่ะมันคือมันม่วงปลูกง่ายครับก็มาเสียบแล้วมันก็ขึ้นเลยดินก็ผมใช้เศษดินดินปนทรายครับที่ผมทำนี่อันนี้เป็นดินปนทรายดินปนทรายที่ผมทำ ผมก็ดินดำที่ผมมีแหละครับมาคลุกกับทรายนะแล้วผมก็ตักใส่กระถางนู่นเลยปลูกไว้ข้างศาลพระภูมิเลยก็ลองปลูกดูครับดูอยากดู character ของมันถ้ามันโอเคมันสมบูรณ์ดีเดี๋ยวผมก็จะไปลองปลูกในที่ว่างครับที่หนองแคมีที่ว่างอยู่เยอะอยู่หลายไร่อยู่นี่ครับนี่ลองปลูกในกระถางดูก่อนแล้วมันก็เจริญเติบโตได้ดีด้วยมันฟื้นแล้วครับมันเหมือนดอกผักบุ้งเลยครับมันคือถ้าเกิดว่าผมไม่รู้ถ้าไปเห็นไปเห็นตามริมคลองผมก็ว่าผักบุ้งอ่ะเนี่ยดูเพื่อนเพื่อนดูไบนะดูไบประเทศดูไบไม่ใช่ตึกโป๊ะ มันคือคือใบมันเพื่อนเพื่อนดูใบดูใบมันก็เหมือนใบผักบุ้งครับดอกมันก็เหมือนดอกผักบุ้งเลยดิมันมันผักบุ้งอ่ะผมมองไงคือกิ่งมันก็เป็นป้องๆอะเห็นปะคือคือแม่งผักบุ้งนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะถ้าคนไม่รู้เรื่องนะมันคือผักบุ้งผมผมไปเห็นที่แรกอ่ะผมว่ามันก็น่าจะเป็นผักบุ้งอะไรเงี้ยนี่ครับประมาณนี้อันนี้ก็เดี๋ยวหัวมันน่าจะแทงข้างใต้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับนี่ทดลองปลูกไปก่อน purple ครับมันม่วงทดลองปลูกไปครับ
Okay.
ดู character ของมันอันนี้ก็เป็นกิ่งอีกกิ่งหนึ่งที่ผมหักมาเป็นกิ่งยาวๆเลยนะผมก็ลองหักมาฝังไว้เนี่ยเออมันก็ขึ้นนะเป็นกิ่งแบบเป็นกิ่งแบบที่มันใกล้จะตายแล้วผมก็วางลงไปเลยวางแนวยาวเลยแล้วผมก็ดินถมเลยผมก็รดน้ำแล้วมันก็ฟื้นเลยเนี่ยใบมันก็เปล่งขึ้นมาก็คือว่า มันน่าจะปลูกง่ายมากเพียงแค่ว่ามีกิ่งมีตาของมันอะไรเงี้ยรากมันก็ดูดซับน้ำได้ละมันก็แทงยอดได้ละขอแค่เพียงมีตามันนะครับตาตรงข้อมันนะเนี่ยเห็นไหมมีตามันนี่คือหนึ่งตาอีกหนึ่งตาอยู่ใต้ดินมันก็พร้อมที่จะแทงใบใหม่ขึ้นมาตรงนี้มันปลูกง่ายครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายถ้ามีน้ำรดเนาะแล้วช่วงนี้ก็ราคาดีด้วยครับผมก็เลยสนใจมาศึกษาดูฮะนู่นแม่บ้านเรียกแม่บ้านบอกยกคอมให้หน่อยพูดอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนู้นเดี๋ยวผมไปละไปละพอละเดี๋ยวผมรีบไปทำธุระนี่ครับก็ประมาณนี้ครับไปละแม่บ้านเรียกผมขึ้นไปทำงานข้างบน work from home ครับทำงานอยู่ที่บ้านยกคอมขึ้นไปให้แม่บ้านก่อนโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอะไรประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับนี่ครับ คือผมมีโปรเจกต์อยู่ครับตอนนี้ผมผมทำ YouTube เนาะเริ่มทำสักพักหนึ่งละตอนนี้มีคนตามอยู่หกสิบ หกสิบสองคนละที่ผมดูล่าสุดวันนี้นะผมกะว่าถ้าเกิดถึงพันคนใช่ป่ะมันก็จะเปิดสร้างรายได้อะไรประมาณนี้ครับต้องถึง หนึ่งพัน sub นะผมกะว่าถ้าเกิดผมเปิดสร้างรายได้ที่มันได้ขึ้นมาครับที่มีรายได้ขึ้นมาจาก YouTube นะคือผมกะว่าจะนำรายได้ส่วนนี้ครับไปไปทำบุญ ช่วยเหลือการกุศลอะไรเงี้ยครับคนที่เขาลำบากยากไร้ก็เอาเงินไปให้เขาไปช่วยทำบุญทำบุญทำอะไรเขาประมาณนี้ใครที่ลำบากเงี้ยเราก็ไปช่วยเงินที่ได้จาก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 ช่อง YouTube นะก็คือคือเพื่อนๆก็มีโอกาสได้บุญด้วยครับแค่แค่กด sub ครับแล้วกดกดดูอะไรประมาณนี้คือแค่ดูกด sub ก็ได้รับบุญแล้วครับโอเคโปรเจกต์เราก็มีตั้งไว้ประมาณนี้ครับโอเคถ้าชอบคลิปอะไรประมาณนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับกด sub ให้เราด้วยครับโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
Okay.